สวัสดีครับ ตู้กดน้ำตัวนี้เป็นของคุณเกรียงศักดิ์นะครับ แก้วปฐม ส่งกลับมาแจ้งทางร้านว่าน้ำรั่ว แต่จากที่เราได้เทส ก็ไม่มีน้ำรั่วนะครับ ไอ้นี่เราเสียบไว้ทั้งวันละ เสียบตั้งไว้ทั้งวันแล้วครับ ไม่มีร่องรอยของน้ำรั่วนะครับ แล้วก็เราก็ได้เทสน้ำเย็นละ ปรากฏว่าน้ำเย็นปกติ เราจะมาดูว่า น้ำเย็นเย็นได้กี่องศานะครับ กระโดดไปสิบห้าจุดเจ็ด สิบสี่จุดหก แก้วขึ้นไอเย็นเลยนะครับ นี่เพิ่งกดออกมา ตอนนี้เราเทสน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นก็กำลังทำทำงาน กดมาแก้วหนึ่ง เราได้เทสอยู่ที่สิบ สิบสี่ สิบห้าองศา น้ำขวดนี้เราใส่ไว้ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วครับ มันก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่ได้รั่วไปไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาลองเทสน้ำร้อนกันนะครับ น้ำร้อนไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งน้ำเย็นออกก่อนนะครับ เราจะมาลองวัดน้ำร้อนดูสักครู่นะครับ โอเค น้ำเย็นเราไปเทรดน้ำต้นไม้ไปละ ตอนนี้อุณหภูมิตัววัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กลับสู่ภาวะปกติกันนะครับ นี่เป็นคราบน้ำเย็นเมื่อสักครู่ ที่เรากดใส่แก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูน้ำร้อน ส่วนปุ่มน้ำร้อนนะครับ จะมีตัว safety อยู่ชั้นหนึ่ง เราต้องกดปุ่มนี้ก่อนถึงจะกดน้ำร้อนออกนะครับ เพื่อกันว่า เด็ก มากดเล่นแล้วจะลวกมือเอา ส่วนน้ำเย็นปุ่มนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องกด มัน ทำมาเพื่อให้มันเหมือนกัน อันนี้คือกดน้ำเย็นกดปุ๊บก็ได้เลย แต่น้ำร้อนไม่ได้ น้ำร้อนมันจำเป็นที่จะต้อง กดปุ่ม safety ด้วย เดี๋ยวผมต้องวางกล้องสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราต้องรอให้ไฟน้ำร้อน ไฟต้มน้ำ ต้มเสร็จก่อนนะครับ เราจะมาวัดดูว่า อยู่ อุณหภูมิน้ำร้อน โอเคหรือเปล่า น้ำร้อนยังทำงานอยู่นะครับ แต่น้ำเย็น พักไปแล้วนะครับ เราจะมาลองกดน้ำร้อนดูนะครับ ตอนนี้ ที่วัดอุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด โอเค เราจะมาลองกดน้ำร้อนดู จะสังเกตว่ามีไอขึ้นนะครับ วิ่งไป หกสิบหกจุดแปด องศาอยู่นะครับ ร้อนลวกมือนะครับ จะสังเกตว่าแก้วก็มีไอร้อนขึ้น เมื่อกี้เราวัดอุณหภูมิ ตอนที่มันยัง ไฟต้มยังไม่ได้ดับลงนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่ากับว่าน้ำร้อนน้ำเย็นใช้งานได้ปกติ อุณหภูมิมันลดค่อนข้างจะเยอะ เห็นได้ชัด เดี๋ยวเราไปเอา แก้วเก็บความเย็นมาเทสดู จะได้ รู้ว่าอุณหภูมิมันคงที่ได้แค่ไหนนะครับ รอสักครู่นะครับ อืม ตอนนี้เราเอาแก้ว เก็บความเย็นมาลองวัดดู วิ่งไป สิบสองจุดสาม แต่ แก้วตัวนี้อุณหภูมิจะ เก็บได้ดีกว่าแก้ว แก้วกระจกเราเมื่อกี้นะครับ สิบสองจุดห้า ยัง ยัง ยังอยู่ อยู่นิ่งๆอยู่ น้ำเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทสน้ำร้อนอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้ก่อนสักครู่นะครับ โอเค เราเอาน้ำไปเทออกมาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้ ตัววัด กลับสู่อุณหภูมิปกติก่อน โอเค สามสิบสอง ไม่เป็นไร ต่างกันนิดหน่อย เพราะเมื่อกี้เราเอาออกจาก น้ำเย็นแล้วก็ไปวาง <laughs> ใกล้กับแก้วน้ำร้อน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปใน ในแก้ว เก็บ อุณหภูมิ ก็ เอาแก้วน้ำเก่าออกมาก่อน แล้วเราก็จะต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้สองมือในการกด อย่างที่บอกว่ามันจะมีปุ่ม safety อยู่ เราต้องระวังนี่กันไว้ให้กันเด็กเล่น เราต้องกดลงไปก่อน แล้วก็ค่อยกดน้ำนะครับ ดูอุณหภูมินะครับ ความร้อนมันขึ้นเป็นไอ เจ็ดสิบหกจุดหก เจ็ดสิบเจ็ด เราอาจจะกดน้ำได้มากกว่านี้อีกหน่อยนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวระวังแป๊บนึง ต้องใช้สองมือ มือเดียวเอาไม่อยู่ เราจะกดเพิ่มนะครับ ร้อนลวกมือ อยู่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกนะครับ ความร้อน โอเคนะครับ ผมจะจบคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ